สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนไหนคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจ้วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ ดูสภาพนะคะ เพิ่งมาตะหาเห็ดค่ะมื้อเจ้า หาเห็ดมาได้ก็มาปัดเห็ดเด้ค่ะ <laughs> วันนี้มาปัดขาเห็ดพูดคุยกันสักนิดนึงเนาะค่ะเนาะ หามาแล้วก็มาปัด ซุ่มหนึ่งน่ะแอนตากไว้ค่ะ ตากไว้ข้างหลังโทรศัพท์ ข้างหลังกล้องเนาะค่ะเนาะ ตากไว้ให้มันแห้งแล้ว แอนก็สิปัดหลังจากที่มันแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดช่วงนี้ไผไปเก็บก็สิฝนตกพี่น้อง เห็ดหลายขนาด แต่ว่าเก็บเห็ดตากฝนแน่ มื้อบ่ตากก็มีอยู่ดอก แต่ว่าเจ้าของหยุดงานบ่โทมค่ะ เราหยุดงานวันไหนฝนตกตลอดค่ะ แต่มาแอนก็สิมาปัดจั่งซี้ล่ะค่ะ ว่าสิไลฟ์สดนำลุงป้าน้าอาเด้ แต่ว่าดึกแล้วก็เลยบ่อยากไลฟ์สด ก็เลยมาเฮ็ดคลิปแหน่จักหน่อยหนึ่งดีกว่าค่ะ กับลุงป้าน้าอา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบ่มีคลิปลงนะแม่ค่ะ เพราะว่าบ่ได้คิดว่าคือสิตัดต่อคลิปเก็บเห็ดบ่ได้ดอกค่ะ เดี๋ยวไว้ตัดต่อวันหลัง ให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งมื้อหลังค่ะ วันนี้จะมาพูดให้ฟังนะคะ หลายๆ คนถามแอนว่าเก็บเห็ดมาเยอะๆ นี่ เอาไปขายไสแน่ค่ะ แอนจะขายอยู่ที่ตลาดคลองถมที่สาวอุดรเคยว่าสาวอุดรไปขายทุกวันเสาร์นะคะ อยู่ที่อลิงโซดนะคะ ลุงป้าน้าอาถามว่าไปขายอยู่ไส แอนขายอยู่ที่อลิงโซดนะคะเด้อ ค่ะ แอนขายอยู่ตลาดเดียวค่ะ แล้วก็เอามาขายที่ร้านบ้างนะคะ ส่งตามห้างบ้างค่ะ เห็ดแอนแอนจะส่งตามห้าง แล้วก็ขายที่ร้านด้วย แล้วก็เอาไปขายที่ตลาดคลองถมค่ะ สิแบ่งกันไปขายเนาะค่ะเนาะ ตลาดคลองถมนี่สิเป็นรอบสุดท้ายในอาทิตย์หนึ่งที่เก็บเห็ดค่ะ เพราะว่าตามห้างเพิ่นก็สิเอาเป็นมื้อวันจันทร์วันอังคารจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็สิขายห้างนั่นห้างนี่จั่งซี้ค่ะ ก็สิไปเรื่อยๆ ทุกห้างนะแม่ค่ะ แล้ววันเสาร์จะเป็นล็อตสุดท้าย เห็ดเหลือล็อตสุดท้าย เฮาก็เอาไปลงคลองถมค่ะ คลองถมที่อลิงโซดค่ะ ตลาดคลองถมที่อลิงโซดนี่ สิขายอยู่อีกสองเสาร์เด้มื้อเจ้า สองเสาร์แล้วกะ จะไม่ได้ไปขายอีก เพราะว่าเพิ่นสิปิดตลาดนะแม่ค่ะ จะปิดตลาดอลิงโซดนะคะ อีกสองเสาร์ แล้วถามว่า เอ้า แล้วเจ้าสิเซาไปเก็บเห็ดบ่สาวอุดรติ ก็สิไปคือเก่านั่นล่ะค่ะ ไปคือเก่าแล้วก็สิเอามาส่งตามห้าง ตามห้างแล้วก็เอามาขายที่ร้านค่ะ คอยขายไปนะคะ ขายได้เท่าไหร่เฮาก็เอานะคะ เพราะว่าเฮามักเก็บเด้ ถามว่าเก็บมาได้ทุกมื้อนี่ แล้วกินบ่ กินค่ะ กินค่ะ แอนกับแฟนแอนเป็นคนชอบกินเห็ดอยู่แล้วนะคะ มาเฮ็ดใส่ขนมปอกขนมปังให้เพิ่นกินแน่ เจ้าของก็เอาไปเฮ็ดน้ำพงน้ำพริกกินแน่ค่ะ เบิ่งดอกเห็ดนี่มีแต่ดอกงามๆ เด้ ลุงป้าน้าอา งามดีขนาดค่ะ งามดี งามงาม อันนี้นี่ตากไว้แล้วเด้นี่ ซุมได้มามื้อนี้นี่บ่ทันได้ตากค่ะ เพราะว่ามันมีหลายล็อตนะคะ เห็ดมาหลายล็อต อันตากไว้เฮาก็สิเฮ็ด อันบ่ทันได้ตากเฮาก็สิตากให้เพิ่นแห้งก่อน เฮาจั่งสิเฮ็ดค่ะ แล้วเอาไปขายตลาดนะ ขายหมดไหม เว้าเรื่องขายเห็ดบ่ทันแล้ว <laughs> ขายหมดค่ะ ขายหมดนะคะ ขายหมด มันสิมีเป็นล็อตมาเด้ค่ะ คันขายบ่หมด ฉันก็สิเริ่มขายส่งมาตั้งแต่ออกจากตลาดอลิงโซดพุ้นล่ะค่ะ เพราะว่าแอนมีหลายหม่องที่ส่งสินะค่ะ หลายหม่องที่ส่ง แต่ละที่แต่ละทางเราก็ได้ราคาแตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ ราคาสิบ่ตายโตเด้อค่ะเด้อ สูงสุดตอนนี้ยังอยู่ที่ 200 นะคะ เห็ดค่ะ เพราะว่าเห็ดมันหลาย ขายเกินนี้เฮาก็บ่ได้ขายค่ะ เพราะว่าเห็ดมันเยอะ เพิ่นไปเก็บเองก็ได้จั่งซี้ค่ะ 200 นี่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ แล้วเฮาไปขาย เฮาไปเก็บมาจั่งซี้ ถ้าเฮาขายบ่หมดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ มันน้อยนักสิขายบ่หมดค่ะ แล้วก็แอนมีวิธีการเก็บเห็ดของแอนนะคะ สิได้อยู่นี่ แต่ละอันนี่ แอนสิเก็บไว้ได้เกือบเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์พุ้นเด้ค่ะ เห็ดแอนสิบ่เสียเด้ เพราะว่าแอนฮู้ว่าแอนต้องเฮ็ดจั่งใด จัดการกับเห็ดที่เจ้าของเก็บมาจั่งใดค่ะ ถ้าคนที่เพิ่นเก็บบ่เป็นนี่ มื้อเดียวมันก็เน่าแล้วเด้ มื้อเดียวสองมื้อนี่เห็ดเขาจะเริ่มแบบว่าโรยรา สิเริ่มเสียแล้วนะคะ เห็ดอันนี้นี่ได้มานี่เอาไปล้างเด็ดขาดอีกอันหนึ่งนะคะ หลายๆ คนเพิ่นก็สิว่า ทำไมไม่เอาไปล้างมานั่งปัดให้มันเสียเวลาทำไมค่ะ วิธีการล้างนี่ก็หลายๆ ช่องหลายๆ บ้านเพิ่นก็เฮ็ดนะคะ แต่แอนคิดว่าคนที่เพิ่นล้างเห็ดน่ะ เพิ่นสิขายแบบว่าด่วนจั่งซี้นะ เพิ่นสิบ่ได้เก็บไว้หลายๆ มื้อคือเฮาจั่งซี้ เห็ดเฮานี่สิเก็บไว้หลายมื้อเด้อค่ะ หลายมื้อ บางอันนี่เป็นอาทิตย์กว่าพุ้นค่ะ อาทิตย์กว่า แต่บ่ฮอด 2 อาทิตย์ดอกค่ะ เพราะว่ามันขายหมดก่อนนะคะ แต่เคยลองเก็บไว้เบิ่งอยู่ค่ะ 2 อาทิตย์นี่ก็ยังเป็นดอกสวยๆ อยู่นะคะ เห็ดของเฮาค่ะ เพราะว่าเฮาเก็บไว้ดีค่ะ ปะงุปะงุมนี่ ปานลูกพุ้นเด้ เก็บเห็ด เก็บเห็ดเก็บแบนี่ ปะงุปะหุมเฮ็ดเอานี่ ปานกันล่ะค่ะ กับดูแลลูกน้อย <laughs> คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็เสียดายเนาะค่ะเนาะ เสียดายไปเก็บมาแล้ว เฮาก็อยากเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะค่ะ เท่าที่เฮาสิเฮ็ดได้ เท่าที่เฮาสิดูแลเขาได้พุ้นล่ะ <laughs> ใช้คำว่าดูแลพุ้นเด้อค่ะ บ่แม่นว่าเก็บมาแล้วมาตั้งตูดปูด มาเฮ็ดอูยูอีหยีไว้บ่ได้ค่ะ แบบนั้นบ่ได้เลยนะคะ เพราะว่าในดอกเห็ดแต่ละดอกนี่ บางดอกนี่ มันสิเป็นแบบว่า เขาสิมีหนอนข้างในนะคะ หนอนข้างในนี่ เพื่อนๆ อย่าไปเสียดายนะคะ อย่าไปเสียดาย ตัดถิ่มไปเลยค่ะ เพราะว่าเห็ดดอกเดียวนี่ คันหมู่เจ้าเสียดาย ขาเว้าๆ เว้าๆ ค่ะ หมู่เจ้าเสียดายนี่ บ่ตัด บ่นำเอาแมงออกนะ มันจะทำให้เห็ดเราเสียทั้งยวงเลยค่ะ แล้วแอนก็บ่ได้เก็บเห็ดไว้ในถังเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บเห็ดไว้ในถังเดียวกัน 4-5 โลนี่ เกิดว่าเขาเน่านี่ หรือว่าเกิดว่าเรามองบ่เห็นดอกที่มันสิพาหมู่เน่าน่ะ เห็ดตัวนี้นี่ ถ้าเน่าดอกหนึ่งมันสิไปเลยเด้อค่ะ สิไปเลย ถ้าเราเบิ่งทัน เราก็จั่งสิเอาคืนได้ แต่ถ้าเราดูไม่ทันนี่ สิไปหมดถังเลยนะคะ อย่าเก็บเห็ดไว้ในถังเดียวแบบ 4-5 โลค่ะ แบบแยกไว้ค่ะ แยกไว้นะคะ เทื่อละโลหนึ่งหรือ 2 โลจั่งซี้ ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุฉุกเฉิน มีแมง มีหยังเจาะจั่งซี้ มันก็สิบ่ได้เสียหลายค่ะ ก็สิได้เสียแบบน้อยๆ นะแม่ค่ะ แล้วเวลาเรามานั่งปัดอย่างนี้ เราพยายามดูว่าดอกใดมันเป็นแมงค่ะ ถ้าดอกขาตันๆ แบบนี้นี่บ่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะ แล้วถามว่าเห็ดแอนน่ะ แอนแยกเห็ดน้อย เห็ดบาน เห็ดตูมขายไหม บ่นะคะ แอนขายเห็ดเป็นเห็ดแบบว่าผสมนะแม่ค่ะ จะไม่มีการแยกดอกใหญ่ขายเฉพาะดอกใหญ่ ดอกเล็กขายเฉพาะดอกเล็ก แอนบ่แยกค่ะ เพราะว่ามันสิขายยากค่ะ เวลาเราขายหมดในดอกที่สวยๆ แล้ว มันสิยังดอกบานๆ ที่ไม่ค่อยสวยน่ะ แล้วบางคนนี่เพิ่นก็สิบ่มักเนาะค่ะ บางคนมันก็มักเห็ดตูมแม่นบ่ค่ะ แต่ถ้าเราเอามาผสมขายเลยจั่งซี้ มันก็สิได้ขายแบบว่าใหญ่ผสมตูมผสมน้อยกันไปจั่งซี้ มันก็จะทำให้เห็ดเราขายง่ายนะคะ สิบ่แยกเห็ดเป็นดอกตูม ดอกเฒ่า ดอกเล็ก ดอกน้อย สิบ่แยกแบบนั้นเด็ดขาดค่ะ นี่เห็นไหมคะ บางคนนี่เพิ่นก็บ่ได้มักเห็ดดอกใหญ่แบบนี้เด้ ดอกใหญ่แบบนี้นี่ ส่วนใหญ่ก็จะชอบนั่นล่ะค่ะ บาดถ้าเฮาแยกขายดอกแบบนี้ ดอกเล็กแบบนี้ ดอกเป็นดอกผู้สาวส่ำน้อยนี่ จะขายหมดเร็วกว่านะคะ แต่ถ้าเราผสมคะกันไปจั่งซี้ เฮ็ดใส่กล่องเหมือนที่สาวอุดรทำน่ะ มันก็สิแบบว่าได้ออกไปพร้อมกันค่ะ ได้ออกไปพร้อมกัน สิบ่มีว่าเข่งนี่คือจั่งสวยแท้นู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าเฮาสิผสมกันแบบว่าให้มันได้ไซส์เดียว ให้มันได้แบบว่า เห็ดคะนะคะ เห็ดคะ แต่เราก็ขายในราคา 200 นะคะ แต่ถ้าเราไปแยกเห็ด เห็ดดอกตูมนี่ เฮาก็สิได้ราคานิดสูงขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเป็นเห็ดดอกบานบาด เฮาได้บ่ฮอด 200 เด้บาด นี่สิเป็นจั่งซั้นค่ะ ก็เลยพยายามที่สิบ่แยกนะคะ บ่เฮ็ดไซส์ บ่จัดไซส์โดยเด็ดขาดค่ะ ถ้าจัดไซส์นี่คือบ่ได้ค่ะ เพราะว่าแล้วเห็ดแอนน่ะก็บ่ได้หลายขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าแอนขายไปนำ แบบว่าจะสิไปฮอดคลองถมกะยังอยู่เห็ดบ่หลายค่ะ ยังอยู่เห็ด 30-40 โลจั่งซี้ กะบ่ได้ เลยบ่ได้แยกค่ะ มีแต่ผสมอย่างเดียว แอนสินำเกาออกหมดเด้พี่น้อง เกาออกหมด <laughs> จนว่าสะอาดอีหลีพุ้นละ แล้วลูกค้าที่ซื้อไปนี่ ติดใจในการปัดขาเห็ดของเฮาแท้เด้ เพราะว่าเพิ่นสิฮู้เนาะค่ะว่าเห็ดล้างเห็ดบ่ล้างเป็นจั่งใดแล้ว คันเฮาปัดสะอาดจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ต้องไปปัดอีกอยู่เฮือนนะคะ นี่ล่ะ ปัดขาเห็ด เว้าให้ลุงป้าน้าอาฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าเห็ดเอาไปขายที่ไหนบ้างเอ่ย เห็ดเอามาถึงบ้าน คุณล้างหรือคุณทำอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แม่ค้าขายเห็ดอยู่ตลาดคลองถมน่ะ เพิ่นสิบ่ล้างหรอกค่ะ เพิ่นสิปัดเอา เพราะว่ามันเก็บได้โดนกว่ากันค่ะ แต่ถ้าเป็นเห็ดล้างนี่ คราวเดียวก็เสียเนาะค่ะเนาะ แต่ขนาดเฮาเอามาจากป่าฝนตกน่ะ ก็ยังต้องมานั่งตากกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตากแล้วแล้วเฮาก็ค่อยเอามาแบบแบ่งออกมาว่าส่วนใดนี่มันแห้ง เฮาก็จั่งเอามาปัด ส่วนใดบ่แห้งเฮาก็ตากต่อ แต่ว่าบ่แม่นตากจนแห้งกอๆ เด้อหมู่เจ้า ตากแบบว่าอยู่ในสัดส่วนที่พอดี เห็นไหมคะ นี่ สัดส่วนที่พอดีแบบนี้ เห็นบ่คะ มันก็สิปัดง่าย เคาะป๊อกๆ ป๊อกๆ จั่งซี้ก็สิออกโลด คันบ่เคาะก็บ่ออกเด้หมู่เจ้า คันเฮาเคาะป๊อกๆ นี่ นี่เห็นบ่ แอนสิมักเคาะจั่งซี้ แต่หลังเขาไม่ได้แตกนะคะ แต่ถ้าคนเคาะบ่เป็นนี่แตกอีหลีค่ะ แต่ว่าถ้าเฮารู้จักจังหวะการเคาะนี่ นี่มันสิออกง่ายจั่งซี้ค่ะ อันนี้มันแตกแต่เก่ามาแล้ว <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ คลิปนี้มานั่งปัดขาเห็ดให้ลุงป้าน้าอาดูนะคะ เดี๋ยววันเสาร์นี้สิไปถ่ายคลิปอะไรนะคะ คลิปตลาดคลองถมให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งอีกคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ จั่งใดกะอย่าเพิ่งเปิดเพิ่งหน่ายคลิปเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ ไปเรื่อยๆ ซะก่อนในช่วงฤดูการเก็บเห็ด เฮาก็มาในคลิปเก็บเห็ดบ่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ช่วงหมดฤดูเก็บเห็ด เราค่อยบุกที่ร้านกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้แทบสิบ่ได้เข้าร้านเลยค่ะ ไปแป๊บๆ นะคะ บ่ได้ถ่ายดอกคลิป เพราะว่าบ่ได้ไปอยู่โดน ถ้าไปถ่ายคลิปนี่ ก็ตั้งใจไปจักชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงจั่งซี้ ก็ไปได้คลิปมาอยู่ค่ะ แต่ว่าบางวันนี่ มันเข้าไปไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ลุงป้าน้าอา เข้าไปบ่ฮอดแล้วกะ จั่งใดล่ะ แบบว่า แบบว่าไปแป๊บๆ แล้วก็มาแหม ไปเอาเงินออกเงินเข้าจั่งซี้ซื่อๆ นะคะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ดอกบ่สวยเฮาก็ปาดเพิ่นออก เพิ่นก็สวยคือเก่านะคะ เป็นจั่งใดคะ คลิปปัดขาเห็ดของสาวอุดร ก็สิประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย